สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า วันนี้เราจะมาสรุปแนวทางฮานอยสูตรสองนอยนะคะ พี่น้องว่าเข้าหรือหลุดนะคะ พี่น้องจ๋า เราไปรับชมกันเลยจ้า มา ห้าสี่พี่น้องดูสิห้าสามห้าสี่มาอีกแล้วพี่น้องจ๋า ดูดูพี่น้องมาเฉยเลย เจ็ดสาม เจ็ดสามเข้านะคะเจ็ดสามมาตรงๆนะคะพี่น้องจ๋าเจ็ดสาม สรุปเข้ามาหนึ่งคู่นะคะวิ่ง มาสี่สี่มานะคะสี่ สี่ แล้วก็เก้า เก้านะคะ สรุปเข้ามาหนึ่งคู่เจ็ดสามนะคะนอย วี ไอ พี นะคะพี่น้องจ๋า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมวันนี้กันเลยจ้า วันที่สิบ วันที่สิบเก้า เดือนสี่ปีหกสิบสี่นะคะพี่น้องจ๋า ฮานอย สองนอยนะคะ ตัวเลขที่แอดมินคำนวณมาได้นะคะจะเป็นหก หก กับเก้านะคะ วิ่ง เด่นนะคะพี่น้องจ๋า เรามารูดหกกันนะคะ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หก ห้านะคะ มารูดเก้ากันนะคะเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้านะคะพี่น้อง วันนี้เอา เอา ตัวเลขล่างหมดเลยนะคะไม่คือไม่เอาปลายนะคะพี่น้องตัวเลขที่แอดมินชอบนะคะจะเป็นหกห้าแล้วก็ เก้าสองเก้าสามนะคะทุกอย่างต้องไปกลับนะคะพี่น้องจ๋า เรามาตีตารางกำลังวันนะคะจะเป็น สาม แปด เจ็ด หนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากช่องเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ช่องสาวโซ่พารวย channel นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินคำนวณแนวทางตัวเลขดีๆสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะแอดมินก็พูดผิดพูดถูกก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ